DJI Osmo Action สี่ ต่อยอดกล้อง Action Cam สุดอึดที่ใช้งานได้ทุกสภาพอากาศแบบไม่มีงอแง กับการอัปเกรดครั้งใหม่ที่ทำให้ได้ไฟล์ภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น ใช้งานแบบมืออาชีพได้ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม มีอะไรเจ๋งๆบ้าง มาดูกันเลย Osmo Action สี่ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสาม ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล สามารถถ่ายไฟล์ D-Log M สิบ บิตได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็สามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวินาทีได้นะครับ ช่วยให้เราไปสามารถทำ slow motion สี่ เท่าบนวิดีโอ โฟร์ เค ได้ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความอึดนะครับ ตัวนี้เขาอัปเกรดเป็นดำได้ลึก สิบแปด เมตร โดยที่ไม่ต้องใส่ housing นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น Action Cam ตัวหนึ่งที่ดำน้ำได้ลึกที่สุดเท่าที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้ โดยที่ไม่ต้องใส่ housing นะ และก็ในเรื่องของการทนอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ติดลบ ยี่สิบ องศาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งก็ถ่ายได้เขาเคลมไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นาทีนะครับ ตรงนั้นก็ถือว่าอึดมากๆแล้วนะ แต่สิ่งที่ผมชอบในเจ้า Action สี่ แล้วก็ Action สาม ด้วยนะ ก็คือมันมีระบบที่เป็น Fast Charge นะครับ เราสามารถใช้พวก อะแดปเตอร์ Fast Charge เสียบกับสาย ยู เอส บี-C ตรงนี้ และสามารถชาร์จใช้งานได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ DJI Osmo Action สี่ นะครับ